สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องหัวปักชาแนล แล้ววันนี้น้องสแตมก็จะมาลุยเหมืองในเมืองร้างกันนะโห
ดิวจิปปี้จิปปี้จะปะจะปะลูปีลูปีลาปะลาปะ
เราจะไปแบบว่าให้หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าทฤษฎีบอกว่าให้ยิงจนกว่าจะหมดหรืออะไร เราจะลองหมดทุกอย่าง Let's go วิธีหาเหมืองในเมืองร้างนะครับ เหมืองเขาจะเกิดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น เมตรขึ้นไปจนถึง แปดหมื่น เลยนะครับ โดยวิธีสังเกตให้เราหาภูเขาก่อนนะสำหรับคนที่เล่นมือถืออาจจะต้องจอดรถแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆภูเขาก่อนนะ เผื่อแมปเขาไม่โหลดนะครับ บางคนหาไม่เจอเพราะว่าแมปไม่โหลดนะ ในบ้านพวกนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากแบงค์เนาะ
แบงค์หนึ่งใบ ส่วนของหนูเก็บไปหมดแล้วเพราะหนูชอบแบงค์
แล้วก็จะมีไฟอยู่ในคุก แล้วก็โทเทมที่เราต้องมาหา
ไม่ นี่ต่างหากภารกิจ และก็โทเทม ที่เราต้องหาสี่ใบ
โอเค
แล้วก็ไปเปิดทางแล้วจะมีแบงค์เยอะมาก บางทีจะมีโอกาสตอบมีด ดาบคาตานะ
โอเค
ที่สามารถฆ่าใครก็ได้แล้วจะจับมาเป็นพวกเรา
หลังจากนั้นก็มาที่หลังโบสถ์นะครับ มันจะมีเหมืองร้างอยู่ อันดับแรกก็มาตรงนี้ก่อนเลย คนเขาบอกว่า ลูกพกระเบิดไปในตัวไปด้วยไหม
ก็เดินมาเก็บแล้ว ซับ ขมากลับ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้น เขาบอกให้ยิงพวกนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด
แต่ว่ามันไม่น่าโอ้
ดูจากศพแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ตัว
ไปเถอะ
วิธีเอาโทเทมก็คือเดินตรงมาเลยจนถึงทางที่เหมือนกับเป็นทางตัน
แล้วก็เดินดูเข้ามา
มันแอบอยู่หลังนี่
จะเห็นรางแล้วก็นี่
พ่อเป็นคนเก็บ
ใช่เก็บเลย
เก็บ
ไม่ใช่โผล่มาสิบตัวตรงนี้หาเลย
ยิงจนกว่าจะหมดของเขาก็ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องยิงยิงไปสักพักหนึ่งอะ
อ่าแต่ทำไมมาไม่มาล่ะ
ตอนนี้พ่อมีอยู่หนึ่งอัน
สองแล้ว
สองอันละใช่ไหมครับ ในโบสถ์หนึ่งแล้วก็ตรงนี้
อืมในโบหนึ่งนี้หนึ่ง
สามอันก็คือตรงตรงที่ต้องระเบิดใช่ป่ะครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าพ่อจะเดินไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงจุดทิ้งสับหมาตบกิน
ปล่อยหมาออกมา
หมา ไม่เห็นมีมา
เจอละ
ไม่มีไม่มี
นี่เหรอ
พ่อพ่อพ่ออย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวมันจะมีหมาป่าออกพ่อ
คือเราห้ามเก็บไอ้นี้เหรอ
ต้องเอานี่มาวางไว้ก่อน
อ๋อ
ต้องสลับ
เดี๋ยวนะมันหล่นนะลูก
ต้องสลับ ชี้
และสำหรับคนที่หยิบหน้ากากโดยไม่เอาจากกันมาวางแทนนะครับ ปุ่มเขาจะเลื่อนลง โอเค ถ้าหยิบอันนี้ออกโดยที่ไม่นั้นนะหมาป่าจะมาใช่ไหม
ก็
เตรียมพร้อมเลย
อยู่ในนี้แหละนะ
โดนตีมา มากี่ตัวลูก เห็นตาแดงๆละ
เอ๊ะ
ตัวเดียวเนี่ยนะ
ไม่รู้
งั้นก็เป็นพวกซะเถอะ สิ้นเรื่อง อ้าว ส่วนสุดท้ายก็เดินเข้ามาตรงนี้ มันจะมีช่องลับอยู่ ก็เดินเข้ามาก็จะเจอ
แล้วก็แค่เดินถอยหลังเข้าไป แล้วก็โยนทิ้งไปซะ
เคลียร์
เอ้ยแต่อยากรู้ถ้าถ้ามันมีอีกแล้วก็แค่ ปิดซะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาไปวางให้หมดเลยยกเว้นนะ
โทเทมพี่แดมใส่เลย
งับ
คราวนี้
งับ
ดาบมันจะได้ตลอดไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
อันที่สี่เออ
เราเข้ามาทีไรเราก็ได้ทุกทีไง เราก็เลยไม่รู้ ว่ามันจะไม่ได้ได้ไหม
จบไป อ้าวได้ตลอดนี่นะ
ไม่รู้เราอาจจะเป็น
เหมือนเขาจะเปลี่ยน
หรือเราอาจจะเป็นคนโชคดี
เหมือนเขาจะเปลี่ยนกันแล้วอะ เขาจะเปลี่ยนแล้วอะพอ
โทเทมขายได้ไหม ปล่อยไปเลย ไม่ได้
ได้แถมตกด้วย
หน้ากาก หน้ากาก สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเก็บมาอีกดาวอะ
ดาบ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบรวย เล่
แต่ แต่แนะนำให้ใช้ดีกว่านะ ถ้า สองร้อยห้าสิบ ส่วนคุณสมบัติของดาบนี้นะครับ เวลาฆ่าเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ monster ตัวนั้นจะเกิดมาเป็นพวกเราใหม่นะ
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย
เปลี่ยนเป็นพวกแล้ว
น่าจะ
เป็นพวกไปแล้ว ไล่ตบแล้ว โอ้โหอย่างเก่ง
ไปตบมาช่วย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 
สำหรับหน้ากากนะครับ ก็เอาไปใส่ตรงศพ เดี๋ยวมันจะฟื้นขึ้นมานะครับ หนึ่งศพใช้ได้หนึ่งครั้งนะ
ไปกันมาป้าไป
ของพ่อก็ไป
โอเค ตามพ่อไป
ไปแล้วหมาป่า
สองตัวตุบ
คุ้มกันหมาป่านะ
สบายจัง
หมาป่านี่ของเรานะ
สองเรา ไม่ควรจะอยู่ตอนเช้าได้อย่างนี้หรอก
ดู ดู เป็นไงล่ะ พวกซอมบี้ อุ้ย ซอมบี้ระเบิด
ฮะไงนะ
พอต้องรีบฆ่ามันก่อน คุ้มกันหมาป่าเรา สำหรับหน้ากากนะครับ สามารถใช้ได้กับศพของ monster ทุกตัวในเกมนี้เลยนะ
ต้องจัดการทุบ
เรียบร้อยหมาป่าเทสลา
ฟื้น
หมุนเข้ามา
มาตบฟื้นตบทีเดียวตาย ไปไหนอะตามตามตาม
ไม่รู้ไปไหนละ
ตามซื้อตบอยู่
มาเอ๋ออยู่นี่ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเจอเหมืองกันนะ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีจ้ะ